สวัสดีค่ะ My doctormate นะคะ วันนี้ยิ้มมาพร้อมกับเคาน์เตอร์ที่วันนี้ต้องบอกตรงๆว่าตั้งใจมาแนะนำลูกค้าจริงๆ อย่างที่เขาเรียกว่าอะไรอะเรามาแนะนำแล้วก็มารีวิวบ่อยๆเนอะสำหรับการเฟอร์นิเจอร์ต่างๆไม่จะเป็นเคาน์เตอร์เป็นตู้ต่างๆนะคะ นั่นนี่นู่นมันอาจจะมีหลากหลายดีไซน์ มีหลากหลายองค์ประกอบ แล้วก็มีการแนะนำไอเดียที่จะไปวางในคลินิก บางทีอาจจะเป็นคลินิกเด็กคลินิกรักษาสัตว์ต่างๆนานาแต่ว่าวันนี้เคาน์เตอร์ที่ยิ้มพามาแนะนำรีวิววันนี้มีความภาคภูมิใจอย่างหนึ่งต้องบอกตรงว่ามีความภาคภูมิใจในเรื่องของดีไซน์ แล้วก็ในเรื่องของโปรไฟล์ลูกค้าที่มักจะสั่งเคาน์เตอร์ชุดนี้ไป DM หนึ่งศูนย์สี่ห้า มักถูกเลือกไปใช้ในโรงพยาบาล DM หนึ่งศูนย์สี่ห้า ชุดนี้ถ้าไม่ไปอยู่ในโรงพยาบาลก็มักจะอยู่ในคลินิกขนาดใหญ่ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมความสวยงามกันแล้วเดี๋ยวยิ้มจะบอกนะคะ ว่าเพราะอะไรนะคะถึงถูกเลือกอยู่ในคลินิกบ่อยๆแล้วคลินิกขนาดใหญ่บ่อยๆแล้วก็โรงพยาบาลนั่นเองนะคะ อย่างที่เห็นกันเลยตัวเคาน์เตอร์มีลักษณะเป็นตัว L แล้วก็เป็นมุมโค้งขนาดใหญ่พอสมควร ใครที่รู้สึกว่าเออมันดูสวยงามมากกว่าความสวยงามสิ่งที่ยิ้มอยากจะมา present แล้วก็มาพูดถึงรายละเอียดแล้วก็แก่นของเคาน์เตอร์ตัวนี้นั่นก็คือว่าเคาน์เตอร์ตัวนี้เนี่ยเวลาที่ลูกค้ากลุ่มที่เป็นโรงพยาบาลอยากได้ไปเป็นเคาน์เตอร์ในจุดประชาสัมพันธ์ลูกค้ามักจะบอกลูกค้ามักจะบอกกับยิ้มว่าคือเวลาเป็นจุดประชาสัมพันธ์ในโรงพยาบาลสิ่งสำคัญจริงๆคือเราต้องการให้คนไข้หรือผู้มาติดต่อเนี่ยเขารู้ว่าจุดประชาสัมพันธ์อยู่ที่ไหนจุดติดต่ออยู่ที่ไหนแน่นอนความสวยงามมันต้องโดดเด่นสะดุดตาว่านี่อาจจะไม่ใช่แค่โต๊ะทำงานของเจ้าหน้าที่ทั่วๆไปนี่คือเคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์แต่ว่าความสวยงามโดดเด่นนั้นนะคะมันมองมาได้ในระยะไกลนั่นเองเห็นไหมคะมองมาเห็นฟังก์ชันเห็นอะไรต่างๆนานาแต่เอาเข้าจริงๆแล้วที่โรงพยาบาลมักจะชอบเคาน์เตอร์ DM หนึ่งศูนย์สี่ห้า มันยังมีรายละเอียดอื่นๆอีกนอกจากความใหญ่ที่เวลามองมาไกลๆแล้วสะดุดตาว่าเอออันนี้คือจุดต้อนรับนะนี่คือจุดที่เอาไว้มีเจ้าหน้าที่ให้เราในฐานะที่อาจจะเป็นคนไข้ญาติคนไข้เนี่ยเดินเข้าไปซักถามว่าอาคารนี้ไปทางไหนแผนกนี้ไปทางไหนหรือเรามาหาหมอครั้งแรกต้องลงทะเบียนตรงไหนหรือว่าทำประวัติตรงไหนอะไรบ้างตรงนี้นะคะมันก็เลยเป็นเคาน์เตอร์ที่ลูกค้าโรงพยาบาลมักจะเลือกใช้เพราะเขาบอกว่ามันครบจบในชุดนี้เดี๋ยวยิ้มขออนุญาตเดินเข้าไปด้านในนะคะแล้วค่อยๆแนะนำไปทีละฟังก์ชันนะคะอย่างที่เห็นในคลิปนะคะอันนั้นยิ้มไปส่งที่โรงพยาบาลในจังหวัดสระบุรีนั่นเองนะคะเป็นโรงพยาบาลแห่งหนึ่งก็ต้องบอกตรงๆว่าลูกค้าโรงพยาบาลมักใช้ชุดนี้เป็นจุดเคาน์เตอร์ต้อนรับประชาสัมพันธ์อันนี้คือรูปตอนที่เราไปส่งถามว่าเห็นแบบนี้เวลาไปถึงนะคะเราไม่ได้มีการไปผลิตหรือว่าไปทำอะไรหน้างานนะคะสินค้าลูกค้าสั่งไปก็จะไปเป็นชุดแบบนี้เลยก็แค่ว่าอาจจะมีชิ้นที่หนึ่งชิ้นที่สองชิ้นที่สามไปวางแล้วก็ประกอบกันเป็นเคาน์เตอร์ตัว L ชุดใหญ่ๆแบบนี้นั่นคือสิ่งที่โรงพยาบาลก็ชอบด้วยเพราะว่ามีความสะดวกสบายในการสั่งซื้อนั่นเองเชื่อเหลือเกินว่าเวลาที่เจ้าหน้าที่ในโรงพยาบาลหรือว่าในคลินิกนะคะกำลังมองหาเฟอร์นิเจอร์ที่เป็นชิ้นใหญ่ๆแบบนี้บางครั้งเรารู้สึกกังวลในการสั่งซื้อบางครั้งเรากังวลว่ามันจะมาแบบไหนมันจะวางพอดีไหมหรือว่าบางทีเรามีความลังเลว่า เราไม่มั่นใจในการวัดพื้นที่เราไม่มั่นใจว่ามาถึงเนี่ยเราจะสามารถจัดการเขาได้ไหมเราจะสามารถดูแลประกอบได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องกังวลนะคะมันไปเป็นชิ้นๆแล้วก็ไปวางต่อกันเหมือนโต๊ะตัวที่หนึ่งตัวที่สองตัวที่สามวางต่อกันแล้วก็กลายเป็นเคาน์เตอร์ตัวใหญ่ๆหนึ่งตัวเป็นชุดตัวใหญ่ๆหนึ่งตัวเลยนะคะอย่างที่บอกในโรงพยาบาลแล้วก็คลินิกขนาดใหญ่มักชอบเพราะ step แรกก็คือฟังก์ชันตรงนี้นั่นเองนะคะฟังก์ชันตรงนี้เนี่ยจะมี step drop เตี้ยตรงมาลงมาแล้วก็มีเก้าอี้นะคะให้เขาเรียกว่าอาจจะเป็นคนไข้ญาติคนไข้สมมุติว่าถ้าเกิดว่ามาหาคุณหมอมาโรงพยาบาลที่นี่ครั้งแรกก็ต้องทำประวัติกันก่อนอาจจะต้องมีจุดที่คัดกรองซักประวัติยื่นบัตรประชาชนทำประวัตินั่นนี่ตรงนี้จะเป็นส่วนที่สามารถที่จะเขาเรียกว่าทำประวัติได้กรอกเอกสารได้เขียนเอกสารได้วัดความดันชั่งน้ำหนักอยู่ด้านข้างตรงนี้คือคัดกรองคนไข้ได้ทั้งหมดแล้วก็เป็นพื้นที่ที่เรา drop ลงมาไม่มีบาร์สูงมากั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ด้านในกับคนไข้ก็จะสามารถที่จะสื่อสารแล้วก็ทำธุระต่างๆที่พูดไปนะคะได้อย่างสะดวกสบายโดยที่เราไม่ต้องหาโต๊ะแยกไปโดยที่เราไม่ต้องแบบในเมื่อเราต้องการให้จุดนี้เป็นจุดที่เอาไว้ต้อนรับลูกค้าใหม่คนไข้ใหม่นะคะก็มัดรวมอยู่ในเคาน์เตอร์ชุดเดียวกันไม่ต้องมีโต๊ะแยกให้ลูกค้าให้คนไข้นะคะมาใช้บริการเราในจุดจุดเดียวตรงนี้นะคะเจ้าหน้าที่ก็ดูแลได้ง่ายขึ้นด้วยในทางกลับกันถ้าเกิดว่าเป็นคนไข้ที่เคยมาหาแล้วเป็นคนไข้ที่มาหาอยู่แล้วแล้วก็มาตามนัดคุณหมอหรือใช้เป็นเคาน์เตอร์หน้าแผนกต่างๆสมมุติเป็นแผนกกระดูกและข้อเป็นแผนกจักษุต่างๆนานาอ่าวันนี้เรามีนัดตรงนี้ก็สามารถใช้เป็นเคาน์เตอร์หน้าแผนกได้คนไข้เดินเข้ามายื่นใบนัดยื่นบัตรนัดนะคะเราสามารถที่จะรับเขาเรียกว่าบัตรนัดใบนัดจากคนไข้ได้นะคะมาคีย์ข้อมูลหาข้อมูลต่างๆเรียบร้อยแล้วก็เรียกคนไข้มาวัดความดันคัดกรองรอเข้าตรวจพบคุณหมอนั่นเองนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยมันมีฟังก์ชันทั้งรองรับสำหรับเวลามีคนไข้ใหม่คนไข้ที่ต้องการการ consult แนะนำหรือแม้กระทั่งว่าคนไข้ที่มีนัดอยู่แล้วเดินมาหาเรานะคะยื่นบัตรคิวนะคะหรือมาติดต่อสอบถามสมมุติเป็นประชาสัมพันธ์เนี่ยติดต่อสอบถามได้เลยชั้นนี้ไปยังไงคุณหมอแผนกนี้ไปตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยจะทำให้เจ้าหน้าที่หรือว่าคุณพยาบาลเนี่ยทำงานครบจบในจุดนี้จริงๆตัว L ด้านนี้สมมุตินะคะถ้าเราจินตนาการวางอยู่ในโถงกว้างๆมันก็เป็นการกั้นบริเวณในการทำงานให้กับเจ้าหน้าที่ให้กับคุณพยาบาลได้ดีโดยที่การกั้นบริเวณไม่ได้สูญเปล่านะคะเพราะว่าด้านในยังนั่งทำงานได้จริงๆไม่มั่นใจอ่าด้านใดก็ยังนั่งทำงานได้จริงๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอถึงเวลาเนี่ยคุณพยาบาลก็จะใช้สอยแล้วก็นั่งทำงานอยู่ในเคาน์เตอร์ชุดนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพจริงๆยิ้มเล่ามาต้องบอกตรงๆว่ายิ้มอะเลือกที่จะเล่า ตามความรู้สึกเลือกที่จะเล่านะคะ ตามฟังก์ชันที่มองเห็นแล้วก็ตามประโยชน์จริงๆที่ลูกค้ามักให้ความสำคัญแล้วก็ถามยิ้มอยู่บ่อยๆ แต่สุดท้ายนะคะ ยิ้มมาสรุปแบบนี้เลยดีกว่าว่าเคาน์เตอร์ DM หนึ่งศูนย์สี่ห้า เนี่ยที่ลูกค้ากลุ่มโรงพยาบาลมักเลือกใช้ แล้วก็ลูกค้าคลินิกขนาดใหญ่เนี่ยมักเลือกใช้นะคะ เรามาเริ่มที่ขนาดก่อนหลายๆคนลังเลแบบ เอ๊ะเราจะวางพอไหมมันใหญ่เกินไปไหมนะคะ เคาน์เตอร์ตัวนี้นะคะ หน้าตรงแนวนี้เลยค่ะ ตรงๆด้านหน้าที่พร้อมจะรับลูกค้าตรงนี้นะคะ ยาวอยู่ที่ สาม เมตร ส่วนด้านข้างที่เป็นมุม L เมื่อสักครู่นะคะ ยาวอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ เซน เพราะฉะนั้นนะคะ คุณลูกค้าลองดูว่าพื้นที่ในโรงพยาบาลของเราเนี่ยเพียงพอที่จะวางเคาน์เตอร์ตัวนี้ไหมนะคะ ความยาวด้านหน้า สาม เมตร แล้วก็ด้านข้าง หนึ่งร้อยแปดสิบ ส่วนมุมโค้งนะคะ เราเลือกได้หน้างานเราอยากจะให้โค้งอยู่ด้านไหนนะคะ ให้สอดคล้องตามพื้นที่หน้างานตรงนี้เราสามารถสั่งได้และเรื่องของดีไซน์ที่เป็นจุดเด่นของเคาน์เตอร์ตัวนี้มันไม่ได้แค่ใหญ่ มันมีดีไซน์ที่สวยงามมุมโค้งที่เรามองเห็นเนี่ยไม่ได้แบบ โค้งไปซะเฉยๆ มีไม้ระแนงก่อน มีไม้ระแนงหนึ่ง layer จริงๆการมีไม้ระแนงแล้วตกแต่งไฟ แอล อี ดี เนี่ยก็เป็น layer ที่ต้องบอกว่าก็ให้ความสวยงามกับตัวเคาน์เตอร์กับจุดต้อนรับได้อย่างดีอยู่แล้ว แต่พอเราทำเป็นมุมโค้งเนี่ยเรายังมีลวดลายสีขาวนะคะ มาดึงให้ layer เนี่ยตัวเคาน์เตอร์มันมีความอ่อนช้อยมากขึ้น แล้วก็ดูสวยงามมากขึ้น น่าใช้บริการมากขึ้นนั่นเอง ซึ่งงานที่ทำขึ้นมาเนี่ยคล้ายๆงานกึ่ง built-in เลย แต่เราไม่จำเป็นต้องไปบิวหน้างาน เพราะฉะนั้นนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลความสวยงามแบบนี้ไม่มีอะไรไปเสียงดังไปเลอะเทอะที่หน้างานอย่างแน่นอนนะคะ เรื่องดีไซน์ก็เป็นอะไรที่ไม่ต้องลังเลไม่ต้องสงสัยเลย ในเรื่องของการสร้างบรรยากาศแล้วแล้วก็ดูแล้วอบอุ่นไหมคะ ดูร้อนๆนะดูหน้ายิ้มสิคะดูร้อนๆนะ เวลาที่เป็นลายไม้บอกตรงๆว่ามันก็ให้ความรู้สึกอบอุ่น เป็นมิตรคลาสสิกแล้วมันก็ไม่มีวันหมดอายุอ่ะมันเหมือนแบบเคาน์เตอร์ดีไซน์ประมาณนี้จะไม่มีว่าวันนี้เอาแล้วหรือว่าวันนี้ไม่ค่อยนิยมแล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นดีไซน์เนี้ยมันได้ความคลาสสิกคือใช้ใช้ได้ยาวๆอ่ะเพราะมันไม่ได้แบบเป็นลายไม้ที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยลายไม้นี่มันดูไม่ modern หรือเปล่ามันมีลวดลายอื่นๆประกอบมีดีไซน์มีความโค้งมีสีขาวมาตัดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของดีไซน์ไม่ต้องกังวลเลยนะคะเรานำไปวางที่จุดต้อนรับที่เราตั้งใจจะต้อนรับคนไข้ของเราเนี่ยหน้าคลินิกของเราหรือว่าจุดให้บริการในโรงพยาบาลของเราดูดีแน่นอนค่ะ มาถึงเรื่องข้อที่สามเมื่อกี้ยิ้มพูดไปแล้วคือเรื่องไซส์ฟังก์ชันเราเห็นไปแล้วเนาะด้านในเราเห็นไปแล้วว่าเจ้าหน้าที่สามารถนั่งทำงานถ้าให้ยิ้มมาเจาะเอ่อเอ่อเก้าอี้เกะกะจังเลย <laughs> ถ้าให้ยิ้มมาเจาะฟังก์ชันอีกครั้งหนึ่งเคาน์เตอร์ไซส์นี้หน้ายาวสามเมตรด้านข้างหนึ่งร้อยแปดสิบถ้าถามยิ้มว่านั่งทำงานได้ประมาณกี่คนจริงๆในจุดนี้จุดเตี้ยก็นั่งได้ประมาณหนึ่งคนละดูแลคนไข้ด้านหน้าจุดตรงนี้ใช้งานคอมพิวเตอร์ก็หนึ่งท่านส่วนด้านข้างนะคะที่มีโน้ตบุ๊กวางอยู่ก็สามารถนั่งทำงานได้อีกหนึ่งท่านยิ้มขอเขาเรียกว่า พูดโดยคร่าวๆก็แล้วกันว่าสามารถรองรับการทำงานได้ประมาณ สามถึงห้า ท่าน ถามว่า สามถึงห้า ท่านในเวลาชั่วโมงเร่งด่วนตรงนี้จริงๆนั่งสองคนได้ สองคนคอมพิวเตอร์อีกหนึ่งคนเป็นสามนะคะ วิชาคณิตศาสตร์เข้ารวมเป็นสามด้านหน้าด้านข้างตรงนั้นนะคะ ถ้านั่งแบบเบียดเบียดกันหรือในแบบเขาเรียกว่าทำงานแบบไม่ประจำถาวร แต่ว่ามา support กันได้ตลอดก็สามารถที่จะอยู่ทำงานตรงนั้นได้อีกเพิ่มเติมนะคะ เพราะฉะนั้นประมาณ สามถึงห้า คนเนี่ยนั่งทำงานอยู่ในเคาน์เตอร์ตัวนี้ได้ ถามว่าทำไมคุณยิ้มมั่นใจเมื่อก่อนอะบอกตรงๆว่าไม่มั่นใจว่าจะนั่งกันได้ถึงสามคนห้าคนจะไม่มั่นใจ จนชีวิตเดินทางมาถึงจุดที่เราไปโรงพยาบาลบ่อยขึ้น บางครั้งโต๊ะเล็กๆตรงนี้ นั่งสอง ยืนข้างบนอีกสาม <laughs> สับหว่างกันให้บริการดูแลมารับเอกสารนั่นนี่นะคะ เลยทำให้รู้ว่าเขาเรียกว่าการทำงานในจุดเคาน์เตอร์ของคุณพยาบาลจริงๆเนี่ยไม่ใช่ว่าแค่ว่าเจ้าหน้าที่หนึ่งคนที่นั่งตรงนี้ทำเอกสารได้หรือว่าครอบครองเก้าอี้ จริงๆยังมีเจ้าหน้าที่ที่ไม่ได้ครอบครองเก้าอี้แต่ก็ต้องอยู่ทำงานตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้น สามถึงห้า ท่านนั่งที่เคาน์เตอร์ ดี เอ็ม หนึ่งศูนย์สี่ห้า เนี่ยนั่งได้สบายๆเลยนะคะ แล้วมาถึงเขาเรียกว่า อีกหนึ่งประเด็นสุดท้ายสำหรับ ดี เอ็ม หนึ่งศูนย์สี่ห้า ที่ครองใจลูกค้าที่เป็นกลุ่มโรงพยาบาล เป็นกลุ่มที่เป็นคลินิกขนาดใหญ่ แน่นอนเวลาเป็นโรงพยาบาลเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็อาจจะแบบ เราเป็นจัดซื้อเนาะเราอาจบางครั้งเราไม่ได้เป็นจัดซื้อด้วยซ้ำบางครั้งเราเป็นเพียงเจ้าหน้าที่ที่เราจะใช้งานเราเป็นคุณพยาบาลหรืออะไรใดๆนะคะ แต่เราจำเป็นจะต้องหาเคาน์เตอร์ที่เราจะมาใช้งานเพื่อนำเสนออาจจะเป็นหัวหน้าหรือแผนกของเราว่าเราเนี่ยต้องการเคาน์เตอร์แบบนี้เพื่อมาใช้งาน บางครั้งเราอาจจะไม่ได้เชี่ยวชาญในการสั่งเฟอร์นิเจอร์ขนาดใหญ่หรือว่าต้องมีความรู้ด้านงานช่างในการวัดนั่นนี่ ซึ่งเคาน์เตอร์ตัวนี้สั่งง่ายไม่ต้องประกอบและส่งได้ทั่วประเทศ เพราะฉะนั้นนะคะ คุณหมอผู้หญิง คุณพยาบาลผู้หญิง หรือว่าเจ้าหน้าที่นะคะ ก็ไม่ต้องกังวลว่ามันจะสั่งยากไหมเรา มันไม่เหมือนเราสั่งลิปสติกเลยอะเออเราสั่งลิปสติกมันง่าย ไม่เหมือนเราสั่งเสื้อผ้าเลย แต่การสั่งเคาน์เตอร์มันก็ง่ายไม่แพ้สิ่งที่เราสั่งซื้อในชีวิตประจำวันเลย เพราะสินค้าของเราไม่ต้องประกอบแล้วที่สำคัญนะคะ มีบริการจัดส่งทั่วประเทศด้วย ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงที่จะได้เคาน์เตอร์ใหญ่ๆแบบนี้ไปวางในโรงพยาบาลของคุณ ไปวางที่แผนกของคุณ จริงๆจุดจุดเริ่มต้นที่ง่ายที่สุดก็ทักทายมาหายิ้มนั่นแหละค่ะ เพราะว่าเคาน์เตอร์แบบนี้ในบางครั้งเข้าใจได้ว่าเราไม่รู้ว่าบางครั้งอะเราไม่รู้ว่าเราไม่รู้อะไร เอ๊ะ เราจะถามขนาดก่อน หรือเราจะถามการจัดส่งก่อน หรือเราต้องเลือกลายไม้ไหมหรืออะไรใดๆนะคะ มาเริ่มกันที่ My doctormate ดีกว่าตามช่องทางที่คุณเห็นช่องทางติดต่อในไลฟ์นี้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางแชทเบอร์โทรศัพท์ต่างๆนะคะ ก็ติดต่อเข้ามาได้เลย มากไปกว่านั้นจริงๆก็สามารถเข้าไปชมในเว็บไซต์ที่เราขึ้นไว้ได้เลยนะคะ ใครที่สนใจมากกว่าตัวเคาน์เตอร์ตัวนี้นะคะ เรายังมีเฟอร์นิเจอร์อื่นๆอีกที่จะเหมาะวางอยู่ในโรงพยาบาลในคลินิก ไม่ว่าจะเป็นโซนตู้จัดยา ห้องจ่ายยา เตียงที่อยู่ในห้องหัตถการ เคาน์เตอร์ที่มีอ่างล้างมือแพทย์ต่างๆ นานานะคะ ที่เก็บเวชระเบียนนะคะ เรายังมีเฟอร์นิเจอร์อีกหลากหลายหมวดนะคะ ที่เอาไว้บริการลูกค้าที่เป็นโรงพยาบาลแล้วก็คลินิก ใครที่สนใจแล้วก็อยากให้ยิ้มแนะนำนะคะ ติดต่อมาหายิ้มได้ตามช่องทางที่คุณมองเห็น หรือถ้ามองไม่เห็นก็เข้าไปค้นหา My doctormate ได้เลยนะคะ เจอช่องทางใดช่องทางหนึ่งก็ทักเข้ามาได้เลย วันนี้ DM หนึ่งศูนย์สี่ห้า ยิ้มหวังว่าจะทำให้ลูกค้าได้ไอเดีย จะทำให้ลูกค้าที่เป็นเจ้าหน้าที่ในโรงพยาบาลนะคะ รู้ว่า อ๋อ เราก็สั่งเคาน์เตอร์ใช้เองได้ ขอแค่เรารู้จัก My doctormate เราก็เลือกเลย แล้วก็นำเสนอที่แผนกว่าเราอะอยากจะนั่งทำงานด้วยเคาน์เตอร์แบบนี้ ฟังก์ชันแบบนี้นะคะ หวังว่าเฟอร์นิเจอร์จาก My doctormate จะทำให้คุณลูกค้ามีความสะดวกมีความง่ายขึ้นในการจัดหาเฟอร์นิเจอร์ใช้ในแผนกใช้ในโรงพยาบาล แล้วก็คลินิกทั่วประเทศ วันนี้ยิ้มลาไปแล้วนะคะกับ DM หนึ่งศูนย์สี่ห้า บอกตรงๆเลยว่าสวยภูมิใจแล้วก็ประทับใจในตัวเองมาก แล้วก็ขอบคุณลูกค้ามากๆที่ติดตามและสนับสนุนเรา เจอกันใหม่ในครั้งหน้าวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ My doctormate เพื่อนหมอเปิดคลินิก สวัสดีค่ะ